สวัสดีครับ สวัสดีเย็นๆครับ ของ วันจันทร์ที่ 9 นะครับ ผมมีบอนสีมาแนะนำครับผม เป็นบอนทั้งฟอร์มเล็กฟอร์มใหญ่นะครับ หลากหลายราคานะครับผม ครับที่จะมาแบ่งปันให้วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมี ต้นแรกนะครับผม นะครับ จะเป็น ยอดมงกุฎครับผม ยอดมงกุฎนะครับ ยอดมงกุฎ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะเปิดเซฟให้เลยครับ นะ อ้าวต้นแรกของเราวันนี้นะครับ นี่ครับผม นะฮะ เป็นยอดมงกุฎไซส์นี้นะครับ ไซส์หวานๆครับผม ไซส์ใหญ่ๆครับ ป้ายหาประมาณนี้นะครับในราคา นะครับ ตอนนี้ ให้อยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ เป็นราคาพิเศษให้เลยครับฟอร์มใหญ่ไซส์ตั้งแม่ครับ ไม้มีหัวมีเขี้ยวนะครับผมนะครับ ในราคาแบ่งปันครับ 2,500 บาทนะครับ ราคาไม่สูงนะครับฟอร์มใหญ่แล้วครับผม นะ แบ่งปันให้เลยครับอันนี้เซลล์ให้สุดๆเลยครับ ยอดมงกุฎต้นนี้นะครับผมป้ายฮาร์ป ครับผม นะครับ ต่อมาก็จะเป็น นี่ครับผม เป็นเพชรเจ็ดสีนะครับผม เพชรเจ็ดสี นะครับ หลอดใหม่นี่ สำคัญเลยครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะเหลืองหรือจะขาวนะครับตอนที่เขากลางออกมาแล้ว นะครับ 1,500 บาทนะครับผมนะครับทักมานะครับผม นะฮะกับ นะ อ๋อนี่ครับ เป็นองค์หญิงทอฝันนะครับผม เป็นไม้แยกหน่อนะครับต้นนี้ ไม้แยกหน่อของเรานะครับผม2 ใบ 1 หลอดนะครับผมตอนนี้หลอดใหม่มาแล้วครับผม นะครับองค์หญิงทอฝัน ตอนนี้ให้ 1,400 บาทนะครับผม ด่างสวยขนาดนี้เลยนะครับผมป้ายครับผม นะ ครับผม ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับ ตรงนี้ยังไม่อยากจะ เพราะผมประมูลได้มาครับผมมีอยู่ทั้งหมด 5-6 ใบตอนนี้ ใบหักไปนะครับผม หน้าเมืองนนท์ครับผม ตรงนี้ยังขอเก็บไว้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวรอให้ทำฟอร์มดีๆก่อนค่อยตั้งราคากันครับผม นะฮะณเมืองนนท์นะครับ นี่ครับผมเป็นอีกต้นหนึ่งครับ เป็น อสงไขยนะครับผมอสงไขยครับ อันนี้เปิดให้เบาๆครับผม เปิดในราคาทุนเลยครับเอาไป 1,700 บาทนะครับผม ป้ายทุกใบครับผมป้ายสวยครับ อมชมพูป้ายแดง ป้ายเขียวครับผมนะครับ อสงไขยนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับ 1,700 บาทนะครับต้นนี้ครับ นี่ครับมาอีกหนึ่งต้นอ่ะ เป็น มงคลปฐมนะครับ มงคลปฐมต้นนี้นะครับผม ครับ โทนเหลืองเลยครับหลอดใหม่ น่าสนใจครับผม ต้นนี้ให้ 1,600 บาทนะครับ เปิดให้เลยครับขอค่าส่งแค่100 เดียวนะครับผมนะครับ 1,600 บาทผม F มาได้นะครับผม 1,500 บาทเอาแค่ 1,600 บาท รีบหน่อยนะครับ ไซส์นี้ ไม้กำลังมาแรงครับมงคลปฐมนะครับผม 1,600 บาท ราคาแบ่งให้เลยครับ ได้มาในราคา น้อยเราก็แบ่งให้เลยครับ ผลประโยชน์จะได้อยู่กับคุณลูกค้าทุกคนนะครับ ดารานพรัตน์ต้นนี้นะครับ 1,900 บาทนะครับผมฟอร์มนี้นะครับป้ายทุกใบครับสวยมากครับผม 1,900 บาทครับผม ใส่กระถาง5กระถาง6ให้แล้วนะครับผม รากกำลังเดินสวยๆแล้วครับ กัดสีป้ายทุกใบครับผมดารานพรัตน์นะครับใครที่ยังไม่มี นะครับ โอ้ยต้นนี้นะครับ เก่งขึ้นเก่งขึ้นทุกวันเลยครับผม เทพสายรุ้งนะครับ เทพสายรุ้งครับผม 3,200 บาทนะครับผม 3,200 บาท ทักเข้ามาได้เลยครับเทพสายรุ้งใครที่ยัง อยากได้นะครับผม นะฮะ กาบหน้าแข้งด่างสวยครับหลอดใหม่เขายิ่งเก่งเลยครับเทพสายรุ้งต้นนี้ นะครับ 3,200 บาทนะครับราคาเบาๆครับผม มาก็เป็นมหาเศรษฐีนะครับผม มหาเศรษฐีต้นนี้ วันนี้ให้พิเศษเลยครับ ป้ายดุดันขนาดนี้นะครับมหาเศรษฐี วันนี้ให้อยู่ที่850พอครับผม850เนาะ ครับ มุกดาหาร เป็นบอนป้ายของจังหวัดมุกดาหารนะครับผมต้นนี้800 บาทนะครับผม สวยมากครับกระถาง5กระถาง4นะครับ 800 บาทนะครับ อ๋อนี่ครับ วันนี้จะมาแนะนำ เป็นนพเก้านะครับ นพเก้าไซส์นี้ครับ ไซส์นี้ให้ 1,000 บาทพอครับผม 1,000 บาทนะครับนพเก้าป้ายทุกใบครับผม ครับนพเก้าจะมี5กระถางนะครับผม ป้ายทุกใบครับมา ชุดนี้นะครับผม นพเก้านะครับผมใครที่ยังไม่มีและราคาเบาๆนะครับ 1,000 บาทครับผม นะครับ ต้นที่3ครับผมของนพเก้าเรานะครับ ความสวย แตกต่างกันไปครับเล่นสีเล่นป้ายกันนะครับผมสวยมากครับต้นที่3นะครับต้นนี้ผม ขอ 1,020 บาทครับผม อ้าวต้นที่สี่ต้นที่สี่ก็ไม่แพ้ต้นที่2 3ครับผม สวยประมาณนี้เลยครับ 1,000 บาทครับผม 1,000 บาทนะครับผม ต้นที่ห้านะครับวันนี้มุกเก้า มาจัดชุดเต็มให้นะครับ นี่โทนเหลืองโทนชมพูมิ้นท์ครับผม นะครับ สวยงามมากครับผม ยังคงเปิดอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผม นางฟ้าจำแลงนะครับอนาคต ก็คืออะไรอะพรหมพิมานเหรอครับ นะครับมันจะเป็นฝักเดียวกัน พรหมพิมานนะครับ ก็ให้อยู่ที่200 บาทนะครับต้นนี้ แบบ ราคาเบาๆครับผม อ๋อนี่ครับผม ต้นนี้เป็นเพชร เมืองนนท์ครับผมเพชรเมืองนนท์ฟอร์มนี้ครับผม วันนี้ให้อยู่ที่ 1,800 บาทนะครับผม ป้ายทุกใบครับผมนะครับ สวยครับหลอดใหม่ ติดป้ายเหลืองหน่อยๆนะครับผมนะครับ 1,800 บาทนะครับผม เพชรเมืองนนท์ครับ <laughs> นี่เพชรสุวรรณโชคนะครับ ติดขอบเขียวอยู่นิดหน่อยครับผม นะครับใครอยากได้ทักมาครับเดี๋ยวพิเศษให้ครับต้นนี้ เพชรสุวรรณโชค และต่อมาก็จะเป็นไม้ฟอร์มที่แบบใหญ่นะครับแต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ <coughs> ยังไม่มีชื่อเขาครับ ป้าย สวยครับผมต้นนี้ ดูกันชัดๆนะครับ ต้นนี้ผมเปิดให้อยู่ที่ 2,500 บาทนะครับผม เขาเล่นสีเล่นป้ายสวยมากนะครับผม และหลอดใหม่เขาก็สวยงามมากครับผม นะฮะ ครับ ต้นนี้ 2,500 นะครับ มงกุฎเพชรต้นนี้250นะครับ อ้าวมุกดาหารต้นนี้ 1,000 บาทนะครับฟอร์มใหญ่ครับผมใครอยากได้ครับป้ายทุกใบครับ ต้นนี้เป็นเกศจุฬามณีนะครับผมเกศจุฬามณีต้นนี้ พรหายากหน่อยนะครับ300 บาทพอครับผม อ้าวมงศิลาเพชรนะครับไม่ใช่มงกุฎเพชรศิลาเพชรต้นนี้ครับไม้ชิ้นผ่า เหลือต้นเดียวนะครับผมเอฟมา2ต้นนะครับ แบ่งให้ครับผม500 บาทนะครับผม เพชรศรีปทุมนะครับ โตขึ้นสวยมากครับกัดสีสวยมากครับผมตอนนี้กำลังหนุ่มอยู่ครับหลอดใหม่มาน่าประทับใจมากครับเพชรศรีปทุมต้นนี้ ครับเปิดอยู่ที่350พอครับต้นนี้ให้แบบ สวยๆแล้วครับลูกไม้ไก่แล้วนะครับ ฟอร์มนี้นะครับ70 บาท อันนี้ฟอร์มกอครับผมเป็นลูกไม้ไก่ครับผม70 บาทครับผม นะฮะนี่ก็เช่นกันครับอันนี้จะเป็นเชื้อเกาะเกร็ดหน่อยนะครับ ก็ยังมีผสมไก่ก็70 บาทนะครับ3ต้นนี้นะครับ70 บาทเนาะครับ อ๋อนี่ครับเป็น เกาะเกร็ดนะครับผสมกับบางใหญ่ครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับ โตขึ้นสวยครับผม ต้นนี้นะครับต้นใหญ่ๆอย่างนี้ให้อยู่ที่300 บาทนะครับผม นี่ครับเขาจะมีเชื้อป้ายของเกาะเกร็ดอยู่พอสมควรครับบางใหญ่ เกาะเกร็ดนะครับสวยครับโตขึ้นฟอร์มสวยครับ เอาอยู่ที่300 บาทนะครับผม ตรงนี้เป็นไม้ใหม่ครับผมไม้ที่เป็นลูกไม้ที่ยังไม่มีชื่อนะครับสาย dark เรา สวยมากครับผมต้นนี้ครับผม นะฮะ หลอดใหม่ก็สวยนะครับผม เป็นไซส์ใหญ่แล้วครับไซส์ตั้งแม่แล้วครับใครจะเอาไปขยาย พันธุ์ต่อยอดนะครับน่าจะใกล้จะมี ดอกแล้วครับผม ต้นนี้ให้วันนี้ให้อยู่ที่900นะครับ ปล่อยให้นะครับผม พันดาวครับผม ไซส์ใหญ่ๆดูมือผมนะครับไซส์ใหญ่ตัวนี้ เอาไป950พอครับวันนี้ ดูหลอดใหม่เขาดิครับ กัดสี สุดยอดนะครับ950นะครับ โอ้นี่ครับเป็น อีกต้นหนึ่งครับ ที่ก็ไซส์ตั้งแม่กันแล้วนะครับ เท้าอะไรหรือว่าเท้าลำไพนะครับผม ครับ เอกลักษณ์ของเขาสุดยอดครับต้นนี้ สวยครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพิเศษให้นะครับ จาก 3,000 กว่าบาทนะครับผมลงให้อยู่ที่ 2,900 นะครับเอาแค่ค่าส่ง100เดียวครับมา 2,800 แล้วครับไซส์ตั้งแม่ นะครับ 2,900 บาทแพ็คส่งให้ครับผม นี่นะครับป้ายสุดๆเลยครับ 2,900 นะครับ องคุลิมานต้นนี้นะครับ องคุลิมานต้นนี้ 1,200 บาทนะครับวันนี้ 1,200 บาทครับผมแข็งแรงมากนะครับผม ไม่ใช่ไม้อินโดนะครับบางท่านบางสวนผมเคยเจอครับผม400 500ครับฟอร์มอย่างนี้ครับ อันนี้ก้านดำปิดครับผม แข็งแรงครับผม ของไทยโบราณแล้วครับผม องคุลิมานครับผม 1,200 บาทนะครับ เท้าลำไพอีกหนึ่งต้นนะครับที่ไม่แพ้ต้นใหญ่เลยต้นนี้ ป้ายประมาณนี้นะครับผม นะ และที่สำคัญหลอดใหม่เขา หลอดใหม่เขาป้ายประมาณนี้ครับ ก็ยังคง เอาแค่ 1,300 บาทครับผมต้นนี้เท้าลำไพนะครับกระถาง6แล้วเนาะครับผม เท้าลำไพ ตอนนี้กำลังเก่งขึ้นนะครับต้นนี้ 1,300 บาทนะครับวันนี้ฮกหลงผมก็สวยนะครับ ทักมาได้นะครับฮกหลง หรือว่าจะเป็น นารายณ์เรืองภพบ้านใครหรือเปล่านะครับ ทักมาได้ครับเนี่ยต้นนี้ผมให้ครับผม นะฮะ นี่ครับดูหลอดใหม่ฮกหลง150 บาทครับ ด่างประมาณนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูต้นนี้ครับ เทวกรรมลังรักครับผม นี่ไม่ได้เผือกนะครับ นี่ไม่ได้เผือกนะครับ ติดป้ายเหมือนกันนะครับป้ายริมขอบครับ นะฮะ เทวกรรมลังรักต้นนี้นะครับ ผมให้อยู่ที่ 2,900 บาทนะครับเทวกรรมลังรักเป็นไม้ใหม่มาแรงครับผมนะ อ้าว เพชรพันล้าน50 บาทครับผม นะอันนี้ ไปแล้วครับมณีล้อมเพชรผม นี่นะครับกะลาโหมนะครับกะลาโหมไซส์ตั้งแม่แล้วครับผม ต้นนี้นะครับ กะลาโหม ต้นนี้ให้ 1,200 บาทนะครับดาร์กดุดันขนาดนี้ 1,200 บาทนะครับกะลาโหม นะฮะ นายจันหนวดเขี้ยวครับผมไซส์ใหญ่ครับผมนะ นายจันหนวดเขี้ยวดูมือผมนะครับ ต้นนี้ให้ 1,000 บาทนะครับ นี่ครับอ้าวนี่ครับ อันนี้ผสมกับนางรากสดนะครับบอนใบไผ่แล้วครับ นะฮะสวยดุดันครับผมป้ายสวยครับผม250ครับผม ต่อมาเพื่อบอนใบไผ่นี้ครับ นะฮะ อันนี้ผมให้ต้นละ50 บาทนะครับ ต้นละ50 บาทนะครับ ครับ วงเอานะครับอย่างนี้ก็50 บาทครับผม ใครเดือใครได้แล้วครับบอนใบไผ่ครับผม อ้าวนี่ให้50 บาทเหมือนกันครับ ต้นนี้ก็เช่นกันครับ50 บาทครับบอนใบไผ่ครับผม อ้าวนางสวาหะเนาะวันนี้นางสวาหะดูหลอดใหม่เขาครับผม นางสวาหะ900 บาทนะครับนางสวาหะแม่หนุมานเรานะครับผม นะฮะ900 บาทครับผม นะฮะ นี่เป็น ศิลาหุ้มทองครับ หน้าเทพของเรานะครับ แต่ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อครับผมมาทั้งหมด4ต้นครับผม ตามไซส์นะครับผม ไม้แยกหน่อต้นนี้นะครับ อยู่ที่ 1,700 บาทครับผม อันนี้ 1,500 บาทไม้แยกหน่อครับผม ตอนนี้กำลังนิยมนะครับไม้ติดป้ายครับผม แม่เขาติดป้ายนะครับผม ป้ายชมพูป้าย นะครับ อันนี้แคะหน่อมาได้ ร่วม2 อาทิตย์แล้วครับผม ต้นเล็กนี่เก่งมากนะครับผม นะฮะป้ายประมาณนี้นะครับตัวนี้เอา 1,500 ครับผม ถึงจะเล็กครับแต่อนาคตดีมากๆครับ นี่ผมก็ให้ 1,500 อยู่ดีครับผม อันนี้ขอ 1,600 นะครับผม ขอ 1,700 ครับผมไม้แยกหน่อศิลาหุ้มทองนะครับผมนะฮะ อ้าว ต้นนี้เป็นพระควานรังสรรค์นะครับป้ายประมาณนี้ครับ150นะครับ ลูกไม้ส้มต้นนี้นะครับขอ150นะครับ ฟอร์มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ จันขาว200ครับเหลือ2ต้นนะครับ บอลกาบต้นนี้นะครับ บอลกาบต้นนี้ครับผมสวยแปลกๆครับสวยดีนะครับ250นะครับ สยามภูนะครับสยามภู ตัวนี้ให้700นะครับ อ๋อนี่ไม้แยกหน่อของ เมืองเกาะเกร็ดนะครับ ตะลุ้นว่าหลอดนี้จะ ป้ายหรือเปล่านะครับป้ายขนาดไหน ครับตัวนี้ให้500นะครับ ลูกท่านะครับผม ไม้เมล็ดท่าบางแก้วครับผม แม่สองฝั่งโขงครับผม ครับ ตัวนี้ขอ700ครับผม กลาโหมต้นนี้นะครับ ดาร์กดุดันขนาดนี้ครับ ขอ500นะครับ มหาเศรษฐีครับผม มหาเศรษฐีต้นนี้นะครับ ขอที่900บาทครับผม สุนทรภู่ครับผม สุนทรภู่ตัวนี้ติดป้ายด้วยครับ350นะครับ อันนี้เป็นทิวารีครับผม สวยใหญ่ขนาดนี้แล้วครับทิวารี ครับ ตัวนี้500นะครับ พริกกับเกลือนะครับพริกกับเกลือ พริกกับเกลือนะครับต้นนี้ขอ700บาทนะครับผม มหาเศรษฐีต้นนี้ครับวันนี้จะเซลให้เลยครับ เซลให้ไปเลยนะครับไซส์ตั้งแม่ครับผม นะครับ 1,900 บาทนะครับ จังหวัดพิจิตรต้นนี้ครับผม900 บาทครับผม นะฮะ ก็จะ เพชรพันล้านต้นนี้นะครับ150แต่ฟอร์มกอมากครับลูกโคตรดกเลยครับ หัวเบลเลอร์ครับไม่ต้องห่วงครับ อ้าว อันนี้เป็นลูกไม้ครับ ลูกไม้ต้นนี้300 บาทนะครับ มงคลปฐมไซส์ต้นนี้นะครับเป็นไม้ชิ้นผ่านะครับผม ชิ้นผ่าต้นนี้ให้400นะครับผม หนุมานออกศึกน่าจะมีกันทุกบ้านเลยนะครับเดี๋ยวผมก็เก็บไว้มั่งนะครับ อ้าวเป็นภูพิงครับผมไซส์นี้ ภูพิงไซส์นี้นะครับ แบ่งกันนะครับต้นนี้ให้400นะครับ ภูพิง นะฮะ นี่กระบางใหญ่ป้ายครับติดป้ายนี่ก็300ครับผม ครับอ๋อนี่เป็นเดือนพฤษภานะครับพฤษภานี่ครับ350ครับผม ทอฝันไม้เมล็ดครับผม ตัวนี้ได้ติดป้ายเลยครับ250ครับ นี่พญาขอมแดงนะครับพญาขอมแดงก็250ครับผม อ้าวกวนอิมครับกวนอิมอยากจะไปเที่ยวบ้านพวกคุณนะครับ ตัวนี้ให้150นะครับ ทรัพย์เศรษฐีครับผมทรัพย์เศรษฐีต้นนี้250ครับผมใหญ่แล้วครับ สุนทรภู่ต้นนี้ก็ ขอ200ครับผม ไก่ครับผม ไก่ตัวงามนะครับผม ไก่ตัวงามไซส์นี้มีอยู่ 2-3 ต้นนะครับไก่ตัวงาม3กระถาง100นะวันนี้ให้ครับผม ไซส์ประมาณนี้นะครับ3กระถาง100นะครับ เดี๋ยวแพ็คให้ครับผม ค่าส่งให้ผมสัก20 บาทแล้วกันนะครับ ครับยังไงก็ช่วยกดติดตามอัษฎาวุฒิด้วยนะครับ อัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ094นะครับ7294385นะครับผม ครับทักไลน์ add ไลน์มานะครับผม ราคาคุยกันได้หมดนะครับผม ครับสวัสดีครับ